เอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ที่เราอยู่เกม Rebel Incorporated Escalation นะฮะหรือว่าฝ่าวิกฤตกบฏครองเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับหลังจากที่ได้ลง EP แรกไปนะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนสนใจนะฮะเกมแนวการเมืองการปกครองที่ภาพแบบ ดูไม่ค่อยมีอะไรนะแต่มันก็มีอะไรนะฮะเอาล่ะในวันนี้ครับเราจะไม่พูดมากแล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพยายามเล่นให้สั้นลงกว่าเดิมเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยปาเข้าไป55นาทีกันเลยทีเดียวผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะดูไปหลับไปนะฮะเอาล่ะในวันนี้ครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะฮะเราไปที่ Safford Field ไปนะฮะวันนี้ครับเราจะไปกันที่ Mountain Pass ที่นี่เนี่ยนะฮะจะมีภูเขาขนาดใหญ่นะขวางกั้นระหว่างประเทศของเราอยู่ครับทำให้ประเทศของเราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ฟากนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องบริหารให้ดีเลยและในวันนี้ครับผู้ว่าที่เราเนี่ยจะเลือกไปลงสนามนะนั่นก็คือ Economist นะฮะหรือว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นนักคิดระยะยาวนะฮะจะใช้งบประมาณเนี่ยเป็นปีครับคุณผู้ชมฮะก็คือปกติเนี่ยคนแรกของเราที่ได้ใช้ไปนะเราเนี่ยจะได้รับเงินเนี่ยมาเป็นเดือนเดือนใช่ไหมแบบครบเดือนหนึ่งได้เงินมาก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่เจ้านี่เนี่ย Economist เนี่ยนะฮะจะได้รับเงินเป็นรายปีนั่นเองก็คือรอปีหนึ่งเนี่ยเขาถึงจะให้งบประมาณมาบริหารไว้เฮ้ยมันนานไปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเป็นว่านะฮะอย่าเสียเวลาครับคุณผู้ชมฮะไปลุยกันเลยดีกว่ากับ Economist ใน map Mountain Pass และพอมาถึง map ที่2ฮะคุณผู้ชมฮะผมต้องขออนุญาตนะฮะเลือก Advisor สักหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ส่งผลทำให้ประเทศของเราเนี่ยสามารถพัฒนาได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีพวก Advisor พวกนี้นะฮะให้ไปเล่น map แรกเนี่ยจนปลดล็อกก่อนเนี่ยเราก็จะได้ Advisor เข้ามานั่นเองครับนี่ฮะคนแรกนะฮะผมขอเลือกเป็นด็อกเตอร์ก็แล้วกันเป็นหมอนะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเขาหมอเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวนะฮะ population หรือว่าประชากรที่เป็น ไม่ถูกกับเราอ่ะเป็นศัตรูกับเราเนี่ยเข้ามาสู่พวกเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับและคนต่อไปครับเจ้านี่เป็นนักเจรจาครับจะส่งผลทำให้เพิ่มอัตราการเจรจานะฮะเพิ่มความเร็วสิต้องบอกว่าเพิ่มความเร็วในการเจรจาสันติภาพนะฮะเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนคนที่3ครับไม่มีนะฮะยังไม่ปลดล็อกเลยส่วนคนที่4นี่อะไรเนี่ยคนแรกนะฮะ Tax Collector ก็คือสามารถเก็บภาษีนะฮะหรือว่าเพิ่มรายรับเนี่ยประจำ นั่นแหละพูดง่ายๆว่าเพิ่มรายรับให้เรานะฮะในโซนที่เราเนี่ยสามารถปฏิรูปได้แล้วหรือว่ายึดครองได้แล้วนั่นเองครับแล้วคนต่อไปล่ะ private donor นะฮะเจ้าสิ่งนี้คืออะไรเนี่ยเริ่มเกมมาด้วยเงินที่มากขึ้นก็น่าสนใจมากๆเลยนะแต่การที่เราได้เงินเยอะนะฮะเราใช้เยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดเงินเฟ้อครับฉะนั้นเนี่ยคนนี้ผมขอตัดออกก็แล้วกันนะส่วนคนนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ investigative reporter เนี่ยเป็นนักสืบสวนนักข่าวอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะคอยแบบรายงานนะฮะแบบเข้าไปสืบแล้วก็รายงานให้เราส่งผลทำให้นะฮะค่าคอร์รัปชันเนี่ย น้อยลงครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีว่างั้นไหมแต่ผมอยากได้เป็นเงินเอ้ยเอาค่าคอร์รัปชันดีกว่านะเพราะว่าเราเนี่ยได้เงินเยอะจากการบริหารรายปีอยู่แล้วก็คือเขาจะให้เงินเรามาก้อนหนึ่งต่อปีนะฮะเป็นปีๆนั่นเองครับเอาละคนต่อไปครับเรามาเลือกฝ่ายทหารของเรากันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะคนนี้ใครเนี่ยฮะดิว Sergeant นะฮะก็คือจ่าดิวนั่นเองครับเขาจะเพิ่มนะฮะความไวของการ training เนี่ยการฝึกฝนทหารประจำชาติของเรานั่นเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับนี่อะไรเนี่ย arms dealer นะฮะพ่อค้าอาวุธงั้นเหรอ เพิ่มความสามารถนะฮะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ ทหารประจำชาติของเราส่วนคนนี้เนี่ยเป็น observer นะฮะเขาบอกว่าเกี่ยวกับทหารพันธมิตรที่เราจะจ้างมาคือทหารสีฟ้านั่นเองครับมันจะส่งผลทำให้ทหารของเราเนี่ยถูกป้องกันจาก Air Strike ได้ดียิ่งขึ้นก็คือมีโอกาสที่จะไม่โดน Air Strike ของพวกเดียวกันเองนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะแต่ตัวที่ผมต้องการนี่อะไรเนี่ยฮะทำการฝึก ทหารประจำชาติโดยที่เราไม่ต้องรอทหารพันธมิตรงั้นเหรออ๋อก็คือปกติเนี่ยการที่เราจะฝึกทหารได้นะฮะเราต้องมีทหารของพันธมิตรก่อนนะฮะทหารสีฟ้าก่อนเราถึงจะสามารถฝึกทหารสีเขียวได้แต่ถ้าสมมุติเราเอาเจ้านี่มาเนี่ย instructor นะฮะเหมือนว่าเป็นผู้ฝึกสอนนะฮะเราก็จะสามารถ train ทหารได้เลยช่างเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่างั้นไหมฉะนั้นฮะผมจะเอาคนนี้มาก็แล้วกันนะและอันสุดท้ายครับคุณผู้ชมฮะคนนี้ใครเนี่ยเซนเซอร์เขาบอกว่าทำให้การสูญเสียนะฮะชื่อเสียงของเราเนี่ยน้อยลงเมื่อเวลาผู้ก่อการร้ายมันยึดโซนของเราครับ น่าสนใจนะแต่ผมไม่ค่อยปล่อยให้ผู้ก่อการร้ายยึดโซนของเราอยู่แล้วจริงไหมเอาเป็น tactician นะฮะเจ้านี่เนี่ยนะฮะจะเพิ่มอัตราการบาดเจ็บของผู้ก่อการร้ายเวลาเขาหนีเรานั่นเองครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราบุกทะลวงผู้ก่อการร้ายไปและเขาหนีเราเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสบาดเจ็บและเราเนี่ยสามารถกำจัดพวกเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเองเอาล่ะพร้อมโอ้ยเสียเวลาตั้งนานนะเนี่ยกว่าจะเลือก advisor เสร็จกว่าจะเลือกที่ปรึกษาเสร็จนะฮะเอาล่ะไปกันที่ normal เลยก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะไปกันเลยตั้งชื่อปฏิบัติการของคุณฮิ002ก็แล้วกันไปเอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mountain Pass ไหนดูซิว่าที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยอย่างที่บอกไปครับมีภูเขาลูกใหญ่ขวางกั้นนะฮะและเราเนี่ยต้องเลือกสำนักงานใหญ่ของเราเราจะเอาไว้ไหนดีคุณผู้ชมฮะเมื่อขวางกั้นแบบนี้เราควรจะเลือกตรงกลางไหมไม่เด็ดขาดนะฮะเพราะว่าพวกบนภูเขาอย่างเงี้ยเนี่ยประชากรที่จะ support เราเนี่ยมันจะน้อยมากๆครับฉะนั้นฮะเราไปที่เมืองใหญ่ Echo Vector เนี่ยผมจะไปที่นี่ ฉะนั้นนะฮะผมเนี่ยจะไปที่ Echo Victor นะฮะเมืองใหญ่ตรงนี้นะด้านขวาของเราเราจะบริหารด้านขวาก่อนและค่อยยึดครองไปทางด้านซ้ายโอเคไหมเอาละสร้างมาเอาละฮะสำนักงานใหญ่เราโผล่มาแล้วและเราจะทำอะไรครับสังเกตนะฮะว่าเงินเราเยอะมากๆครับเพราะว่าเราเนี่ยได้งบประมาณมาเป็นรายปีและเราจะทำการขยายอำนาจของพวกเราออกไปเปิด map นั่นเองครับเจ้า District Representative เนี่ยเจ้าสิ่งนี้ก็คือเหมือนขยายการบริหารของเราออกไปนั่นเองและเราก็จะอัพสัมมโนประชากรเพิ่มไปอีกนะฮะเพื่อเร่งอัตราการขยายและยัดคนดีเข้าสู่สภาเพื่อลดอัตราการคอร์รัปชันไปด้วยแล้วก็ลงพื้นที่เข้าสู่ประชากรของเราทำให้เขาเนี่ยได้รู้ว่า ประชากรต้องการอะไรแล้วก็เพิ่มการศึกษาเข้าไปครับการเพิ่มการศึกษานี้นั้นจะส่งผลทำให้ประชากรที่เป็นปรปักษ์กับเราหันกลับมา support เรานั่นเองครับเอาละเร่งความเร็วกันเลยนะฮะทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นเพราะว่าค่าเงินเฟ้อขึ้นมา 10% เราควรจะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะวิธีการชนะเกมนี้อย่างที่บอกไปครับเราต้องทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดี 100% ก็คือทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเจ้า governor ผู้ว่าที่เป็น economist เนี่ยจะได้รับงบประมาณเป็นรายปีนั่นเองโอเคไม่มีปัญหาเอาล่ะเงินเฟ้อลดแล้วการที่มีเงินเฟ้อมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเงินเฟ้อสูงเนี่ยเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นไปนะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังเรื่องเงินเฟ้อให้ดีครับเอาล่ะเขาบอกว่าด้านขวาค่าชื่อเสียงน้อยคุณจะแพ้แค่นั้นเอง ฉะนั้นครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเร่งค่าอุ๊ยเขาต้องการพยาบาลนะฮะเราต้องอัปเกรดให้เขานะฮะตอนนี้เงินเฟ้อของเราค่อนข้างต่ำอยู่ฉะนั้นอัปเกรดได้อัปเกรดไปเลยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยเพิ่มตรงนี้ไปด้วยดีไหมInfrastructure Discussion นะฮะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องถนน Power Telecom นะฮะ ก็ถนนพลังงานแล้วก็ telecom นี่อะไรการสื่อสารโอเคเราควรจะอัพไปนะทำให้เราได้รู้ว่าประชากรต้องการอะไรนั่นเองครับอัพไปและเราก็รอเวลาต่อไปรอเงินเฟ้อลดลงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดเพิ่มนั่นเองครับ คุณผู้ชมฮะสังเกตครับการเปิดพื้นที่ของเราเนี่ยเร็วขึ้นมากๆฮะเห็นไหมเพราะว่าผมเร่งความเร็วไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยได้อัพสำมะโนประชากร มานะฮะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าประชากรนู่นนั่นนี่มีอะไรมีกี่คนอะไรแบบนี้ต้องการอะไรบ้างนั่นเองครับและนี่ฮะสิ่งที่ผมจะอัพต่อไปนี้ก็คืออะไรฮะเงินเฟ้อเราลดแล้วผมจะไปอัพเกี่ยวกับค่า telecom ครับเพราะว่าค่า telecom เนี่ยจะเป็นการ 3G กับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันจะทำให้ประชากรได้รับรู้ว่าผู้ว่านั้นเนี่ยบริหารยังไงเขาสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้ดีและพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นปรปักษ์กับเราเนี่ยอาจจะเข้าสู่เป็น supporter ของเราหันมา support เรานั่นเองครับเพราะว่าจากคำอธิบายนะฮะเขาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะเพิ่ม support level มากขึ้นนะฮะถ้าสมมุติว่าเรามีพื้นที่ที่เราเนี่ยได้ complete หรือว่าได้ทำการเปิดพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือการเปิดพื้นที่ก็คือดวงตาของเรายิ่งเราเปิดดวงตาเยอะเนี่ยค่า supporter ของเราก็จะเร็วยิ่งขึ้นถ้าเรามีค่า telecom เพราะว่าประชากรเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ดีนั่นเองและตอนนี้ครับเขาบ่นแล้วบอกว่าเฮ้ยงบประมาณเหลือเยอะใช้บ้างเว้ยรู้แล้วเว้ยเอาละจริงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับผมอยากจะเก็บงบประมาณไว้นะฮะ ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องทหารบ้างเพราะว่ายังไงก็ตามนะผมเชื่อมั่นเลยว่ามันจะต้องมีกบฏเข้ามาอย่างแน่นอนจริงไหม ฉะนั้นฮะเรามาเช็คกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะทำอะไรครับดูฮะ ประชากรต้องการอะไรฮะพยาบาลอุ้ยอันนี้มีเรื่องงานเข้ามาฮะพยาบาลค่อนข้างเยอะเลยหมดแล้วเนี่ย เอางั้นเอาเป็นนะฮะอัปเกรดถนนหนทางดีไหมเพราะผมสังเกตว่าตรงนี้เป็น main road main road main road เป็นถนนถ้าเราอัปเกรดถนนเนี่ย มันน่าจะส่งผลทำให้การก่อสร้างต่างๆเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นฮะอัปเกรดไปครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะเพิ่มน้ำไหมประชากรไม่ได้ต้องการน้ำเราเพิ่มเกี่ยวกับ สุขภาพให้ประชากรเขาเพราะว่าผมเนี่ยเห็นมีคนต้องการสุขภาพเยอะครับเอาล่ะมาไปกันต่อเลยจะว่าไปเนี่ยตอนนี้เราก็รอเงินเฟ้อลดนะฮะและเมื่อเงินเฟ้อลดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปอัปเกรดอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเอาล่ะไหนดูซิเงินเฟ้อลดลงไปแล้วและผมจะอัพเจ้านี่ฮะ Anti Corruption นะฮะเพราะว่าผมเพิ่งมาสังเกตว่าการ corruption ของเราเนี่ยมันสูงมากๆครับแล้วผมเนี่ยเมื่ออัพ Anti Corruption เสร็จเจ้าสิ่งนี้จะโผล่ขึ้นมาครับ International Assistance นะฮะการช่วยเหลือต่างประเทศนั่นเองครับการช่วยเหลือจากต่างประเทศนะฮะมันเนี่ยจะทำการถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคการกุศลหรือว่าเกี่ยวกับ NGO คือ NGO ก็คือองค์กรพัฒนาเอกชนอะไรพวกนี้คือมันจะถามว่าแบบเราสนใจจะให้เงินไปบริจาคเอาไปทำนู่นทำนี่ไหมและมันจะเพิ่มนะฮะถ้าสมมุติเราแบบเลือกได้ดีนะมันจะเพิ่มเกี่ยวกับค่า stabilizing เนี่ยความเสถียรภาพของภูมิภาคของเราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเอาละใช้ตังไปและตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องใช้เงินอย่างมากมายมหาศาลแล้วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยเริ่มมาแล้วมีข่าวลือเกี่ยวกับพวกเขานะฉะนั้นครับ มาครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือการสร้างทหารของฝ่ายพันธมิตรนะฮะก็คือจ้างทหารจากต่างประเทศมานั่นแหละและเราก็ทำการสร้างทหารของเราด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยความรวดเร็วของเรานะเอาล่ะ2กองทัพน่าจะพอนะผมว่าและตอนนี้ครับกองทหารของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าผู้ก่อการร้ายนั้นเนี่ยเขาจะมาในพื้นที่ไหนครับ โอ้โหมาแล้วคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเราเห็นแล้วว่าเขามาที่ไหนฮะ เราเห็นที่นี่เราส่งลงไปก่อนเลยมาฮะบอกเลยว่าทหารพี่เนี่ยเตรียมพร้อมเอาล่ะข้าจะได้ส่งทหารลงไปที่ก๊อปไม้นะฮะจะไปชื่อเท่จังวะก๊อปไม้เอ๊ะชื่อเหมือนนักร้องของประเทศไทยยังไงไม่รู้นะฮะเอาล่ะเราก็ได้แต่รอคอยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็หวังว่าทหารของเราเนี่ยจะเพิ่มพูนมาได้อย่างรวดเร็วแล้วมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเกิดการ surprise attack การโจมตีอย่างฉับพลันนะฮะของผู้ก่อการร้ายที่กอฟลิมานะฮะผมบอกเลยว่าเราต้องสร้างเพิ่มอีกกองแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะตังเหลือ20เหรียญครับงบประมาณรายปีโอ๊ยกำลังจะมาพอดีเลยไม่เป็นไรนะ เฮ้ยฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนกองทัพกำลังไปช่วยเหลือไปแล้วจ้ามาแล้วครับมีการ support กันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเงินเฟ้อของเราค่อนข้างที่จะ ต่ำอยู่เรามาเพิ่มเจ้า garrison ดีกว่าฮะ garrison เนี่ยก็คือค่ายทหารรักษาการนั่นเองครับก็คือค่ายทหารนั่นแหละคุณผู้ชมฮะและผมเนี่ยควรจะเพิ่ม airstrike ไปด้วยนะฮะเพราะว่า อะไรรู้ไหมเพราะว่ากองทัพของเราเนี่ยจะพ่ายแพ้ได้ถ้าสมมุติเราไม่มีการช่วยเหลือนั่นเองครับและนี่ฮะมาแล้วครับ garrison มาแล้วค่ายทหารรักษาการจงได้สร้างขึ้นมาเอาละมีการ support กองกำลังของเราได้ดีนะฮะบอกเลยว่าก็จะเพิ่มขึ้น อันตรายครับคุณผู้ชมฮะ เจ้าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันจะได้ลงพื้นที่ไปยังพื้นที่ที่มีประชากรสูงนะฮะเมื่อมีประชากรสูงเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ค่าชื่อเสียงของเราเนี่ยลดอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ แบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีคุณผู้ชมฮะเราต้องเร่งแล้ว ถึงแม้ว่าเงินจะเฟ้อเห็นไหมการจ้างทหารมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหม เอาละฮะเราจะต้องไม่ยอมให้พวกเขายึดนะฮะเอาละลงพื้นที่ไปบีบพวกมันเข้าไปบีบพวกมันขึ้นไปอยู่บนภูเขาคุณผู้ชมฮะถ้าเราบีบให้พวกเขาอยู่บนภูเขาได้เนี่ยทุกอย่างจะราบรื่นมากๆนะฮะเอาละเด็กหลายคนนะได้เข้าสู่โรงเรียนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเพราะว่าเราเนี่ยเน้นด้านการศึกษานั่นเองครับเฮ้ยอันตรายมากๆครับเอาละตอนนี้ครับผู้ก่อการร้ายของเราหนีขึ้นไปบนภูเขาเป็นที่เรียบร้อยเราจะไม่ไล่เขานะฮะเพราะว่าถ้าบูเราไล่เขามากๆเนี่ยเขาจนตรอกเนี่ยเขาก็จะลงไปสู่เมืองอีกนั่นเองครับนี่ฮะไล่ไปไล่ไปเอาละดีมาก ตอนนี้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้หนีเข้าสู่บนภูเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าโอเคครับตอนนี้เราบีบพวกมันได้แล้วมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับ charity ได้ถามความช่วยเหลือมาแล้วถ้าสมมุติเราเลือก full access นะฮะก็คืออ่ะโอเคยอมจ่ายไปเลยเต็มที่อยากจะ charity เท่าไหร่จัดไปนะฮะแต่มันจะเพิ่มอัตราการคอร์รัปชันแล้วก็เงินเฟ้อได้เร็วยิ่งขึ้นหรือว่าเป็น limit อันนี้เนี่ยมันก็เพิ่มนะฮะเงินเฟ้อแล้วก็คอร์รัปชันเหมือนกันแล้วเราก็เสีย4เหรียญด้วยฉะนั้นฮะเราจะเลือกที่ flooding only ก็คือถ้าสมมติว่ามีอะไรเนี่ยให้ถามมาที่ฮิ002โดยตรงเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเราจัดการเองนะฮะอ่ะมาครับดูกันต่อฮะ คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกังวลคืออะไรรู้ไหมเราเนี่ยจ้างทหารรับจ้างของต่างประเทศมาเนี่ย คือถึง3กองทัพด้วยกันแล้วถ้าในอนาคตเนี่ยมันถึงเวลาที่จะกลับเนี่ยนะ มันกลับพร้อมกันเนี่ย ปัญหาเลยนะคุณผู้ชมฮะผมจะบอกให้นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างอันตรายมากๆไหนดูซิตอนนี้ผู้ก่อการร้ายมาตรงนี้ตรงนี้ต้องการไฟฟ้าต้องการงานนะฮะเดี๋ยวนะบนภูเขาแกต้องการงานอะไรกันวะเนี่ยแล้วก็การสาธารณสุขไฟฟ้าโอเคผมคิดว่าเราควรจะไปอัปเกรดเรื่องไฟฟ้าให้เขาแต่ตอนนี้งบประมาณเราหมดนะ ใช่งบประมาณพี่หมดพี่ควรจะทำยังไงดีเอาล่ะงบประมาณมาแล้วคุณผู้ชมฮะเพิ่มเรื่องไฟฟ้าให้เขาสักหน่อยนะฮะแล้วก็ anti corruption เพิ่มไป1เพราะว่าค่าคอร์รัปชันของเราเนี่ยสูงมากๆตอนนี้และเดี๋ยวผมคิดว่าเราควรจะทำการฝึกนะฮะทหารของประจำชาติของเราไว้เลยดีกว่านะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเสี่ยงมากๆเลยถ้าสมมติว่าทหารที่เรารับจ้างเข้ามาจากพันธมิตรเนี่ยมันกลับบ้านไปเราจะไม่มีทหารที่จะมาต่อต้านผู้ก่อการร้ายนั่นเองครับเอาล่ะบุกโจมตีพวกมันเอาล่ะลงทหารไปนี่ฮะ ขับไล่พวกมันไปยังมุมแมป หุยเจอค่ายของพวกมันครับเราต้องรีบทำลายค่ายพวกมันนะถ้าเราทำลายค่ายพวกมันได้เนี่ยนะ มันจะส่งผลทำให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยไม่สามารถกระจายตัวได้ดีนั่นเองครับนี่แหละเห็นไหมทำลายเรียบร้อยหมดแล้วโอ้โหเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมฮะจริงๆผมไม่อยากทำลายพวกผู้ก่อการร้ายเลยเพราะว่ามันส่งผลทำให้แบบมันชอบลงไปที่เมืองอ่ะผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะถ้าสมมติเราปล่อยให้พวกเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วปะวะเนี่ยกลับมาอีกแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่ โอ้โหมันยึดครองไปแล้วครับบนภูเขานะแต่ไม่เป็นไรครับบนภูเขาถือว่าเป็นอะไรที่โอเคผมส่งทหารไปอารักขาคุ้มกันรอบๆข้างก่อนแล้วผมเนี่ยส่งทหารตามหาเลยครับตามภูเขาเนี่ยมันอาจจะเจอค่ายผู้ก่อการร้ายก็เป็นได้แล้วก็สร้างนะฮะค่ายรักษาการไว้ด้วยเลยอันตรายสุดๆเอาละตอนนี้เรายึดครองพื้นที่มาได้แล้วเห็นไหมค่าชื่อเสียงเราเพิ่มกลับขึ้นมาแล้ว เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเว้ยเอาละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะงานขาดโอเคเดี๋ยวเราต้องเพิ่มงานให้พื้นที่เขาสักหน่อยนะฮะอ่ะงานเขาต้องการงานเป็นพื้นที่เกี่ยวกับชนบทนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยชนบทนะ เราก็ต้องอัปเกรดเจ้านี่นะฮะ development discussion ก่อนนะฮะและชนบทก็น่าจะเป็นปศุสัตว์ใช่ไหมอัปเกรดไปแล้วเราก็ต้องเพิ่มเกี่ยวกับค่าคอร์รัปชันกันสักหน่อยนะฮะเอ้ยลดอัตราการคอร์รัปชันสักหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคอร์รัปชันสูงอย่างแน่นอนเอาละมาป้องกันไว้นะโอ้โหผู้ก่อการร้ายมันพยายามจะบุกเว้ยเดินหน้าอันตรายตีโอบกลับเข้ามาแล้วก็เอาต้องป้องกันให้ดีฮะคุณผู้ชมฮะไม่งั้นเนี่ย อันตรายมากๆแน่ๆและเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยต้องการ power station นะฮะไม่เอาครับเอาไว้ก่อนนะฮะ power station ตอนนี้นะฮะเปลืองตังค์ครับเหลือ41เหรียญเดี๋ยวเราอาจจะต้องอัปเกรดเกี่ยวกับทหารไว้ก่อนนะฮะผมคิดว่าตอนนี้ผมเนี่ยจะไปอัปเกรดเกี่ยวกับโดรนนะฮะโดรนทหารนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีโดรนเนี่ยในการหาฐานทัพของศัตรูเนี่ยเราจะได้ทำการโจมตีพวกมันได้เร็วยิ่งขึ้นและผมเนี่ยจะไปอัปเกรดเกี่ยวกับการ support ดีไหม มีล่ามอะไรพวกนี้เนี่ยทหารของเราเนี่ยจะได้รับการ support นะฮะมันจะส่งผลทำให้การ support ของในพื้นที่ที่ทหารเราลงไปเนี่ยมันเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองเฮ้ยเจอค่ายผู้ก่อการร้ายเว้ยเจอค่ายผู้ก่อการร้ายเว้ยเอาละ บุกพวกนี้ไปก่อนฮะ ต้องป้องกันให้ดีนะเนี่ยผมว่านะดีไม่ดีนะเนี่ยผมอาจจะต้องทำการเรียกว่าอัปเกรดนะฮะอุ๊ยนี่อะไรอ่ะนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมฮะเขาจะกลับบ้านแล้วเราส่งเขาไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาอยู่ไกลตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เอาละมา เดี๋ยวผมเนี่ยต้องส่งทหารไปดักตรงนี้สักหน่อยฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราบุกโจมตีตรงนี้เดี๋ยวมันอาจจะหนีลงมาที่เมืองของเราฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดครับเอาละเร่งความเร็วไปนี่ฮะมาแล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำคุณผู้ชมเอาละส่งทหาร เรียกว่าพันธมิตรมาดักอย่างรวดเร็วนะฮะ อันตรายจริงๆพวกแกเนี่ยสังเกตครับเขาจะไม่สามารถข้ามฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรข้ามฝั่งแม่น้ำได้จนกว่าจะถึงจุดที่มีสะพานไว้ฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีการวางแผนตีโอบผู้ก่อการร้ายให้ดีด้วยนะคุณผู้ชมฮะเอาละเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเอานี่ก่อนดีกว่าฮะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยอ่ะมีการต้องการพัฒนาปรับปรุงคุกนะฮะอ่ะ8เหรียญยอมจ่ายนะฮะเพิ่มค่าชื่อเสียงให้เราถึง4แล้วนี่อะไรเนี่ยจดหมายมาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยจดหมายไม่เป็นทางการจากหัวหน้าผู้ก่อการร้ายนะฮะคุยไหมยังไม่คุยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราคุยตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีเพราะว่ามีโอกาส 58% ที่เขาเนี่ยจะทำการปฏิเสธฉะนั้นฮะรอโอกาสปฏิเสธน้อยๆก่อนเราค่อยลองคุยกับเขาดูครับเอาละอันนี้ฮะเพิ่มชื่อเสียงให้เราไปก่อนแล้วบุกโจมตีผู้ก่อการร้ายไปฮะและนี่ฮะสังเกตครับตรงนี้ว่างเดี๋ยวมันอาจจะหนีลงไปฉะนั้นฮะส่งไปเลยอย่างรวดเร็วครับ เดินไปดักโว้ยเดินไปดักโว้ยเอาละผมนี่จะส่งทหารนั่นไงเห็นไหมไม่ทันขาดคำมันลงมาจริงด้วยเห็นไหม ผู้ก่อการร้ายนี่มันดูง่ายนะเนี่ยแล้วผมต้องส่งข้ามไปดักตรงนี้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาข้ามถนน เนี่ย มันมาจากไหนเยอะแยะไปหมดวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะเนี่ยเอาละทำลายพวกนี้ให้หมดครับ นั่นแหละดีทำลายพวกมันเข้าไปเอาละหมดตรงนี้เกลี้ยงแล้วนะฮะเราส่งมาดักรอบๆนี้ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยลงเข้าสู่พื้นที่ของพวกเรานั่นเองครับตรงนี้น่าจะโอเคครับ เรามี4กองทัพเองเหรอ น้อยเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปครับเอาละเงินเริ่มเหลือเยอะแล้วนะฮะเราสร้างกองทัพประจำชาติของเราต่อแล้วก็อัปเกรดปืนให้เขานะเขาจะได้เก่งๆแล้วก็มีการอัพเกี่ยวกับ Civil Assistance นะฮะทำให้ประชากรเนี่ยช่วยเหลือแก่ทหารของเราใช่ผมคิดว่าน่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับฉะนั้นครับอัปเกรดมันไปเลยฮะมีอะไรที่เราควรพัฒนาอีกไหมฮะคุณผู้ชมฮะนี่เลยเพิ่มนะฮะค่ายทหารรักษาการไปครับสังเกตครับพื้นที่สีเขียวเราเริ่มเยอะแล้วเห็นไหม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนี่อะไรเนี่ยมาแล้วคุณผู้ชมฮะ จดหมายจากผู้ก่อการร้ายเว้ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยอยากจะคุยด้วยอีกครั้งหนึ่งนั่นนะอันนี้ถ้าสมมุติเราลองคุยดูมีโอกาส 18% ที่เขาจะปฏิเสธนะ 18% เนี่ยถือว่ายังเยอะอยู่ฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สนใจนะฮะเพิ่มค่าชื่อเสียงให้เราไปก่อนก็แล้วกันเอาล่ะทำลายพวกมันไปซะและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ เราต้องส่งทหารฝ่ายพันธมิตรกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยครับทหารรับจ้างเรากลับบ้านไป1กองทัพนะฮะ อันตรายจริงๆนะเนี่ยเอาล่ะเราอาจจะต้องรีบมาป้องกันตรงนี้นะฮะเพื่อความปลอดภัยครับและเราก็ต้อง ส่งมาตีโอบเพื่อป้องกันเมืองของเราทหารเราเหลือ3กองทัพเองเหรอเนี่ย บ้านนะบ้านนะบ้านนะเอาล่ะยึดพื้นที่โซนภูเขาตรงนี้ได้แล้วนะฮะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษานะได้เพิ่มขึ้นมาถึง 52% ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเขาได้ขอบคุณนะฮะโปรเจกต์ฮี002ด้วยแหละแม่ช่างน่าภูมิใจเอาล่ะหนีขึ้นไปด้านบนเว้ยหนีขึ้นไปด้านบนทหารเขายังไม่เสร็จอีกหรอวะเนี่ยเอาล่ะสร้างทหารมาอีก1กองทัพนะฮะและเราเนี่ยอัปเกรดเจ้านี่ไหม National Travel Logistics นะฮะการส่งทหารเนี่ยทำให้ได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ทหารเราเนี่ยก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วผมคิดว่าเราควรจะอัพเกี่ยวกับเจ้าถนนลูกรังด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้การเดินทางบนภูเขาเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะ มันหนีไปนี่แล้ว มันหนีไปนี่อย่างนั้นล่ะข้าไปดักโว้ยเอาละดักนี่ดักซ้ายดักขวาดักลงดักล่างนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องส่งทหารตรงนี้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะคุณผู้ชมฮะให้ตายเถอะเหลือ3กองเท่าเดิมเอาละเขาหนีเอ้ยอะไรเนี่ยฮะเขาบอกว่าต้องการสร้างมหาลัยแห่งใหม่ก็เหรอเอาไว้ก่อนเว้ยตอนนี้เราต้องจัดการผู้ก่อการร้ายเข้าใจไหม เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเขาหนีขึ้นไปตรงนี้ฮะ เขาหนีเราตามและเราเอาไปดักตรงนี้ด้วยเพื่อไม่ให้เขาข้ามมานะฮะ บอกเลยแล้วตอนนี้ผมคิดว่าเราควรจะประกาศนะฮะ PR หรือว่าทำการแบบโฆษณาทำให้ประชากรได้รับรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ผมกำลังสู้กับผู้ก่อการร้ายอยู่นะเฟ้ยฉะนั้นอย่าเพิ่งวุ่นวายเอาล่ะนี่มีการติดต่อมาพูดคุยครับมีโอกาส 2% ที่จะปฏิเสธเราลองคุยดูไหมลองคุยดูแล้วกันนะฮะเอาล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยยอมที่จะคุยแล้วนะเกี่ยวกับจดหมายสันติภาพนะเอาล่ะมาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ฮะขวามือนะฮะคือเปอร์เซ็นต์คือหลอดที่เขาจะคุยถ้าสมมุติว่าหลอดเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายมานั่นเองแล้วเนี่ยนี่ฮะเปอร์เซ็นต์ที่เขาอยากจะคุยเนี่ยอยู่ที่100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะมาแล้วส่งมาแล้วนี่เร็วเหลือเกินนะเนี่ยเอาล่ะไหนดูซิเขาบอกว่ามีเหยื่ออะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย จะให้เราตอบยังไงดี เขาบอกว่าด้วยจดหมายสันติภาพอันนี้นะฮะจะมีเหยื่อแบบว่าเหยื่อผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยใครจะต้องเป็นคนขอโทษคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปผู้ก่อการร้ายแกนั่นแหละต้องเป็นคนขอโทษเพราะว่าถ้าเราขอโทษเนี่ยเราจะดูแบบอ่อนแอมากๆนะฮะแบบโอ้อ่อนด้อยว่าแล้วถ้าขอโทษไปเนี่ย ผู้ก่อการร้ายนี่แบบ มันจะแบบฮึกเหิมและเราเนี่ยจะสูญเสียชื่อเสียงไป13นะฮะฉะนั้นเราต้องแบบแกนั่นแหละที่ต้องขอโทษเจ้าผู้ก่อการร้ายเอาละนี่ครับปฏิเสธไปแล้วขับไล่พวกมันขึ้นภูเขาไปเลยนะฮะมาแล้วครับ ทหารของเรามาแล้วเริ่มมาแล้วนั่นน่าทำไมมาอยู่ตรงนี้อีกนะเนี่ยอันตรายครับมาแบบนี้อันตรายครับส่งทหารไปดักตรงนี้ก่อนนะต้องอ้อมไกลมากๆเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะสังเกตครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยตีโอบเข้าไปเรื่อยๆครับไปฮะ และมีจดหมายมาอีกแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นจดหมายเจรจาการต่อรองกับผู้ก่อการร้ายนะฮะเราจะทำยังไงกับผู้ก่อการร้ายดีครับผู้ก่อการร้ายแบบอยากจะเข้ามาบริหารเกี่ยวกับการเมืองกับพวกเราอย่างนั้นเหรอฮะไม่คุยกับผู้ก่อการร้ายบอกแล้วไงไม่คุยโอ้โหอันอื่นนี่เราตอบเราก็ดูอ่อนแอมากๆฮะฉะนั้นฮะไม่มีการคุยกับผู้ก่อการร้ายแม้แต่ประโยคเดียวครับเอาละโจมตีพวกมันเข้าไปฮะดักแล้วดักแล้วดักไม่ให้มันลงมือส่งมาอีกแล้วงั้นเหรอเนี่ยแม่คุยเก่งนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยฮะบอกว่าจะให้ยอมแพ้จะให้ถอนทหารอย่างนั้นเหรอเขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยถอนทหารพันธมิตรอะไรพวกนี้ไม่มีการคุยกับผู้ก่อการร้ายเช่นเคยนะฮะคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าเราอย่าทำเป็นแบบติ๋มถ้าเราติ๋มเนี่ยผู้ก่อการร้ายมันจะได้ใจนะฮะนี่ฮะคราวนี้เราดักทหารไว้ตรงนี้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยไปได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวฉะนั้นฮะสมมุติเรามาดักบนนี้และเราเนี่ยส่งผู้ก่อการร้ายไม่ใช่ส่งทหารของเราเนี่ยเข้าไปโจมตีพวกมันแล้วก็ผู้ก่อไม่ใช่จะผู้ก่อการร้ายอย่างเดียวเลยส่งทหารของเราเนี่ยเข้าไปดักกันไม่ให้พวกมันหนีนะฮะผมคิดว่าน่าเป็นอะไรที่มันโผล่มาได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะมีการคุยเกิดขึ้นอีกแล้วฮะไม่แล้วคุณผู้ชมฮะจดหมายผู้ก่อการร้ายนะฮะเขาบอกว่าแบบจะขอนิรโทษกรรมอะไรไหมถ้าเรานิรโทษกรรมเนี่ยก็คือ เราจะสูญเสียชื่อเสียงไป15แต่การเจรจาต่อรองเนี่ยจะเร็วขึ้นอีกนะฮะ ก็ไม่อยากคุยไง เราจะต้องจับกุมพวกมันให้หมดเว้ยอันกลางนี่คือจับกุมบางส่วนนะไม่เราจับกุมทั้งหมดนะฮะและเราเนี่ยตังเหลือนะฮะเรามาอัปเกรดกันบ้างนะฮะกองทหารของเรานี่ฮะปิดกั้นชายแดนนะก็คือทำให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยหนีได้ยากขึ้นและเราจะอัปเกรดนะฮะ Combat Reinforcement นะฮะของค่ายรักษาการพวกเราเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ Anti Corruption เพิ่มไปอีกแล้วเดี๋ยวเอากองทหารต่างชาติมาด้วยดีกว่าฮะเราจะได้บีบผู้ก่อการร้ายแบบให้ตายอย่างเขียดไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะมาแล้วฮะ วิ่งลงมาดักด้านล่างเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะมันโผล่มาตรงนี้เนี่ยเราเจอแล้วเราเจอค่ายมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเราบีบนะบอกเลยว่าจะบีบก็ตายจะคายก็ไม่รอดบอกเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะโหอยู่ตรงนี้มันหนีได้3ทางเลยเนี่ยอันตรายมากๆแล้วดูซิว่าเขาต้องการคุยอะไรฮะอยากจะให้เจรจาวางอาวุธอย่างนั้นเหรอพวกแกนั่นแหละจะต้องวางอาวุธทั้งหมดเฟ้ยเอาละเรียบร้อยครับเฮ้ยมันบุกมาตรงนี้ได้ไงวะ บุกมาได้ไงวะไม่ยอม อันตรายมากๆครับฉะนั้นฮะบอกเลยว่าอันตรายสุดๆครับเฮ้ย โอ้โหพวกมันบุกแบบฮึกเหิมเกินไปแล้วเฟ้ยเอาล่ะรู้เลยทำไมถึงบุกเก่งนะฮะเขาบอกว่าเพราะว่ามีคนคอยให้ความช่วยเหลือมันอยู่นี่เองเอาล่ะ counter strike พวกมัน นี่ไงโอ้โหคุณผู้ชมฮะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะเรียกได้ว่าผู้ก่อการร้ายนี่มันเอาเรื่องเอามากๆครับแป๊บแป๊บเผลอแป๊บแป๊บนี่มันบุกโจมตีเราต้องเอา air strike มานะฮะแล้วก็เพิ่มความไวในการสำรวจนะฮะหาฐานที่มั่นของศัตรูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะฮะแล้วก็เราเนี่ยจะอัปเกรดนะฮะเกี่ยวกับความช่วยเหลือของประชากรที่จะช่วยเหลือทหารของเราได้อีกนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราจะโจมตีพวกมันได้ยากขึ้นนั่นเองฮะดูฮะคุณผู้ชมฮะมันพยายามมามันพยายามยึดครองอันตรายสุดๆไปเลยสร้างค่ายทหารตรงนี้ฮะเพื่อทำการขับไล่พวกมันครับโอ้คุณผู้ชมฮะ ไอ้พวกนี้มันสุดยอดนะฮะคุณผู้ชมฮะผู้ก่อการร้ายพวกนี้มันร้ายมากๆฮะ ผมคิดว่าเราควรจะต้องทำไงกับมันดีวะเนี่ย เหมือนว่ามันเห็นทหารเราน้อยนี่มันเอาใหญ่นะมันเอาใหญ่เลยฮะเอาล่ะเราบีบมันขึ้นภูเขาไปเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะบุกโจมตีตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะเราต้องเอาไว้ตรงนี้ถูกแล้วแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องบีบตรงนี้ฮะ เราอ้อมทลายตรงนี้ไปก่อนนะฮะ เราต้องทลายพวกนี้ไปฮะ ไม่ได้เลยอุ้ยมาแล้วเฮ้ยผู้ก่อการร้ายพวกนี้มันร้ายเกินไปแล้วเอาละมาโอ้โหนี่ฮะโจมตีแบบนี้มาดิพวกแกต้องหายไปหมดอะ ดูที่มันเกิดอะไรขึ้นเอาละมันมาตรงนี้ฮะมันมาในเมืองของเราคุณผู้ชมฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้าวคุณผู้ชมฮะ ผู้ก่อการร้ายเขาแบบว่ายอมแล้วอะอ่ะโอเคคือถ้าเราปฏิเสธตอนนี้เนี่ยเราจะได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น10นะฮะแต่ถ้าเราตกลงตรงนี้เนี่ยก็คือผู้ก่อการร้ายก็จะยอมวางมือไปเราอาจจะเสียชื่อเสียงนิดหน่อยก็โหเยอะนะเนี่ยชื่อเสียงเราเนี่ยอ่ะไหนดูซิโอ้โหลบ88ไม่หน่อยคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าสงบศึกได้นะเห็นไหมสังเกตครับพอผู้ก่อการร้ายเนี่ยยอมสงบศึกไปนะฮะเราจะยึดครองพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วมากๆครับอ้าวยังไม่หมดเหรอ ที่พวกแกไม่ยอมสงบศึกงั้นเหรอ บ้านะ นี่ไงเห็นไหมมันยอมถอนทัพไปทั้งหมดแล้วนะก็คือผู้ก่อการร้ายเนี่ยยอมเราแล้วคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินนะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ข่าวอะไรขึ้นมาวะเนี่ยผมเผลอกดตกลงไปแล้วไม่ได้อ่านด้วยไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะยังไงก็อาจจะพลาดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะและตอนนี้ครับเราก็สามารถยึดครองประเทศได้เป็นที่เรียบร้อยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะสั้นลงกว่า EP ที่แล้วหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าผมเนี่ยเจรจาสงบศึกเร็วไปหน่อยแต่ก็ยอมแลกกับชื่อเสียงไปไหนดูแต้มสิได้แค่4ดาวเองเหรอเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยไปยอมเสียค่าชื่อเสียงไปไงเราไปยอมสงบศึกไงเห็นไหมค่าชื่อเสียงมันจะลดเหลือแบบ47จาก130กว่าคุณผู้ชมฮะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยเสียเวลาในการรอคอยการปกครองประเทศของผมนานไงผมก็เลยแบบว่าสงบศึกได้ก็สงบศึกกันแล้วกันนะฮะและสำหรับใน EP นี้นะฮะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยสำหรับใน EP หน้านั้นเราจะไปยังประเทศไหนพื้นที่ไหนและผู้ว่าคนไหนนะฮะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยสำหรับในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า